นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของคุณวิสันสันติสุชานะครับแห่งสันติสุชาภาพยนตร์ ในยุคที่กำลังสร้างหนังแล้วก็เรียกว่าบูมสุดขีดนะครับแล้วปีหนึ่งหนึ่งนะครับก็มีการสร้างหนังออกมาหลายเรื่องนะครับเนื่องจากว่า ใช้ผู้กำกับหลายคนนะครับเรียกว่าผู้กำกับคนไหนที่มีฝีมือ ก็จะเข้ามาหาคุณวิสันนะครับเพื่อที่จะเสนองานกำกับหนัง ช่วงนั้นหนังของคุณวิสันนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่หนังบู๊นะครับ หนังชีวิตหนังตลกหนังมีเพลงก็เข้ามานำเสนอ ส่วนเรื่องนี้ยังเป็นหนังคิวบู๊อยู่นะครับเพราะว่านี่คือเรื่องไผ่ชะเลือด ผู้กำกับการแสดงนั้นใช้นามแฝงว่าจตุจักร ตอนที่ผมจัดกิจกรรมรำลึกคุณวิสันที่หอภาพยนตร์ แล้วก็ที่ตอนที่คุณวิสันเสียชีวิตนะครับ ก็ไปร่วมงานศพด้วย ว่าจะถามคนที่เกี่ยวข้องนะครับว่าจตุจักรนั้นเป็น นามแฝงของผู้กำกับท่านใด ก็ไม่มีโอกาสได้ถามสักทีนะครับเพราะว่าแต่ละครั้งที่ไปงานนั้นจะต้อง ถ่ายวิดีโอเก็บบรรยากาศไว้นะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้ค่อยจะพูดคุยกับใครนะครับ สำหรับเรื่องไผ่ชะเลือดนั้นออกฉายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แม้ว่าในใบปิดหนังนะครับจะขึ้นชื่อพระเอกสมบัติเมธานีเป็นตัวเอก ตามด้วยคุณไชยันต์สรไกรแล้วก็นางเอกของค่าย คุณรสรินจันทรานะครับแต่ว่า คนที่เคยดูหนังนะครับจะรู้ว่าบทหลักๆนั้นจะไปตกอยู่ที่คุณดามดัสกร กับพระเอกน้องใหม่ของค่ายครับคุณไชยันต์สรไกร สมบัติเมธานีนั้นโผล่มาตอนกลางเรื่องนะครับแล้วก็ไปอยู่ปิดเรื่องนะครับ ส่วนนางเอกนั้นก็ แทบจะไม่ค่อยมีบทเลยนะครับ ก็จะบทกุ๊กกิ๊กแล้วก็ถูกจับตัวไป หลักๆของเรื่องนะครับจะอยู่ที่ว่าคุณดามดัสกรนั้นเป็นโจรนะครับถูก ทางการบ้านเมืองนั้นตามล่าตัวถูกยิงมา แล้วก็เผอิญมาเจอคุณไชยันต์สรไกรนะครับที่อยู่ในไร่ แล้วคุณไชยันต์นั้นไม่รู้นะครับว่าคุณดามเป็นโจร ก็ช่วยเหลือเอาไปซ่อน ให้พ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองซึ่งแสดงโดยคุณสไลพูนชัยนะครับ เมื่อช่วยเสร็จแล้วก็ตกกระไดพลอยโจร นะครับ พอตกกระไดพลอยโจรก็คือ ช่วยคุณดาม คุณดามก็คิดจะตอบแทนบุญคุณเพราะเห็นว่าคุณไชยันต์สรไกรนั้น ชีวิตลำบากนะครับก็ชวนไปเป็นโจรนะครับบอกว่าเป็นไม่กี่ครั้งก็รวยก็เลิกได้ แต่จริงๆเลิกไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกน้องนั้นไม่ยอมครับเพราะว่า ถือว่ามารู้เห็นความลับของชุมโจรแล้ว ถ้าออกไปเกิดไปแจ้งตำรวจเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็จะเดือดร้อน ก็ตามเก็บคุณไชยันต์สรไกรแต่คุณไชยันต์สรไกรนั้นก็รอดกลับมาได้ คุณดามดัสกรก็เลยแก้แค้นด้วยการ ไปปล้นแล้วก็ประกาศชื่อเป็นชื่อของคุณ ไชยันต์สรไกร ทีนี้ชาวบ้านก็เดือดร้อนครับ ไปแจ้งคุณสไลพูนชัย เจ้าหน้าที่บ้านเมืองให้มาตรวจสอบ ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเผอิญโชคดีครับมีคุณลักษณ์อภิชาติ อยู่เป็นเพื่อนก็เลยรอดตัวทีนี้คุณชยันสรไกรก็จำเป็นต้องร่วมมือกับบ้านเมืองเพื่อที่จะเข้าไป ปราบชุมโจรของคุณดามดัสกร ก็พาคุณสไลพูนชัยแหละครับบุกชุมโจรแต่คุณดามดัสกรนั้นก็หลบหนีไปได้นะครับฉากนี้เป็นฉากที่พาคุณสไลพูนชัย บุกชุมโจรนะครับนี่คุณลักษณ์อภิชาตินะครับ หลังๆนี่ทำหน้าที่ ดูแลการกำกับคิวบูให้กับคุณวิสันนะครับในฉากนะครับ บางคนถามว่าทำไมต้องดูแลกันกำกับคิวบูนะครับเพราะว่าคุณลักษณ์นั้นเล่นคิวบูเป็นหลักเลยนะครับให้กับคุณวิสัน ทีนี้ถ้าไม่กำหนดเองไม่หาคู่เอง ไม่ซักซ้อมกันเองก็จะเป็นอันตรายต่อการแสดงนะครับก็เลยต้อง กำกับคิวบูนะครับคุณวิสันก็ยังดีนะครับยัง บางเรื่องในไตเติ้ล จะเขียนชื่อให้เลยนะครับว่า ลักษณ์อภิชาติเป็นผู้กำกับคิวบูนะครับ ฉากนี้ก็อยู่ในฉากที่กำลังต่อสู้กับ กลุ่ม เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับที่นำโดยคุณสไลพูนชัย สไลพูนชัยนี่ก็เล่นหนังกับคุณ วิสันมาค่อนข้างนานนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ เล่นหนังยุคมิตรยุคสมบัติเมธานีในยุคหนังสิบหกมมนะครับ ดาราเก่าๆที่เราเห็นในจอหนังนะครับถ้าเราไปค้นประวัติดูนะครับจะรู้ว่าแต่ละคนนั้น บางท่านเคยอยู่ในขั้นถึงเป็นพระเอกเก่ามาก่อนนะครับแล้วพออายุมากขึ้น ก็ต้องลดบทบาทลงมาเป็นตัวประกอบนะครับมาเป็นพ่อมาเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแล้วส่วนใหญ่ก็จะออกไม่กี่ฉากนะครับเพราะว่าบทต้องไปตกที่ ตัวเอกนะครับ นี่คุณฉัตรมงคลชัยนะครับอดีตก็พระเอกดาวรุ่ง ตั้งแต่ยุคหนังสิบหกมมนะครับแล้วก็ผันตัวมาเป็นดาวร้ายคนนี้ครับคุณ สไลพูนชัย พี่บนชัยนะครับที่อยู่ในทีมนี่แหละครับที่ชอบเล่นเป็นตำรวจ คู่กันนะครับบอกว่า พี่สไลพูนชัยนั้นอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับก็เลยตั้งชื่อเป็นสไลพูนชัย พูนชัยก็คือลำพูนนั่นแหละครับ นี่ครับดูครับวิธีการทำหนังก็คือเมื่อประทะกัน จะต้องมีการเรียกว่าทำให้คนดูเข้าใจผิดนิดหนึ่งนะครับว่า อันนี้คุณชาติชโลธรนะครับดาวบูดวงใหม่ของค่ายครับ ทำให้เห็นว่า พอจะยอมมอบตัวนี่คุณดาไม่ยอมครับ นี่ครับ โดนแทงด้วยกันทั้งคู่ครับ บางคนนึกว่าคุณลัก <laughs> ปรากฏว่าเฉียดไปนะครับทีนี้คุณดามดัสกรก็ หนีไปได้นะครับ หนีไปได้นี่ หนังไม่จบนะครับหนีไปได้ เพราะว่าหนีไปด้วยความแค้น ก็ปลอมตัวนะครับ มาที่บ้านคุณ ไชยันต์ สรไกรแล้วก็ ยิงทิ้งทั้งบ้านเลยครับหนึ่งนะครับเห็นไหมครับอีกครับพระเอกดาวรุ่งของค่ายสันติสุชานะครับ ภายหลังก็ คนแซวนะครับว่าเป็นลูกเขยของคุณวิสันนะครับซึ่งก็เป็นจริงๆนะครับ วันที่ผมจัดงาน ให้คุณวิสันที่หอภาพยนตร์ คุณไชยันต์ สรไกรก็มานะครับก็มาทั้งๆที่ ไม่ค่อยสบายนะครับก็มา ในงานศพคุณวิสันก็ มาด้วยนะครับพูดคุยกันคนก็มักจะบอกว่า พอเลิกเล่นหนังคนก็จะลืมนะครับซึ่งก็ เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าพวกเรากลุ่มวัยหวานวันวานนะครับที่ทำเรื่องดาราเก่าๆนี้ ไม่ลืมนะครับเพียงแต่ว่า โอกาสแล้วก็เวทีในการนำเสนอนั้นค่อนข้างจะแคบลงเรื่อยๆนะครับสำหรับ หนังไทยเก่าๆตอนนี้ก็เหลือช่อง YouTube แบบนี้แหละครับที่จะมีโอกาส พูดคุยกันกับคนที่รักหนังไทยเก่าๆนะครับ นำหนังในอดีตนะครับตัดต่อฉากไฮไลท์ ฉากสำคัญนะครับแล้วก็เอามาฉายนะครับ แล้วก็พูดคุยกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะดูแบบเต็มเรื่อง ผมคิดว่าน่าจะมีช่องอื่นที่เขา ลงนะครับก็ต้องตามไปดูที่ช่องอื่นได้นะครับ โดยเฉพาะช่องที่เป็นช่องใหญ่ๆนะครับของเรามันช่องเล็กนะครับ ก็อาศัย คุยกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ห้านาทีสิบนาทีนะครับสำหรับหนังหนึ่งเรื่อง แล้วนี่ก็มาฉากท้ายเรื่องนะครับฉากที่คุณสมบัติเมธานี คุณสไลพูนชัยคุณลักษณ์อภิชาติ ตามมาจนพบนะครับว่าคุณดามดัสกรนั้นจับคุณรสลินจันทรา เอามา มัดขึงพืชไว้ที่ หน้ากระท่อมนะครับแล้วตัวเองก็อยู่ในกระท่อม แล้วก็ใครจะเข้ามาช่วยก็ยิงนะครับก็ยิงไปถูกคุณ สไลพูนชัย ก็ เข้ามาหาลูกนะครับแล้วก็มา เสียชีวิตลง ใกล้ๆลูกสาวนะครับคุณลักษณ์อภิชาตินั้น ใช้วิธีกระโดดจากต้นไม้นะครับลงไปในกระท่อมแล้วทีนี้ก็จะเป็น ปฏิบัติการโค่นคุณ ดามดัสกรนะครับซึ่ง คนที่เคยดูหนังเรื่องนี้สมัยเป็นเด็กๆนะครับก็จะลือกันว่าเรื่องนี้คุณดามดัสกรนั้นก็คือ เอาคุณ ไชยันต์ สรไกรนะครับเอามาต้ม กิน กินเนื้อนะครับเหลือแต่โครงกระดูกที่เห็นข้างๆใช่ไหมครับเห็นไหมครับ ก็ทำให้มีพลัง เหนือมนุษย์ขึ้นมานะครับ สองคนนี้นี่ครับโครงกระดูกของคุณไชยันต์ สรไกรในเรื่องนะครับ สองคนก็ช่วยกันนะครับนี่ครับใช้วิธีเอาโซ่รัดคอ ซึ่ง ภาพนี้จะอยู่ในใบปิดนะครับ นี่ครับ คุณดามดัสกรนั้น เหนือมนุษย์ขึ้นมาพลังก็เยอะนะครับหนังก็ตัดสลับกับภาพคุณ รสลินจันทรานะครับนางเอกนะครับนี่ครับ ถีบวิธีนี้แหละครับเพื่อ จะดึงแต่คุณดามก็พลังเหนือกว่า เหวี่ยงเลยเห็นไหมครับ โอ้โห คนที่ดูสมัยที่ตัวเองยังเป็นเด็กๆลิงอึ้งเลยนะครับว่า ทำไมกินเนื้อคนแล้วถึงมีพลังที่เหนือขนาดนี้นะครับ เป็นเรื่องของหนังนะครับเลียนแบบไม่ได้หรอกครับ แล้วก็จุดจบของคุณดามจะอยู่ตรงนี้แหละครับ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา แล้วก็ตัวเองไปทิ่มเอากับลิ่มไม้นะครับขนาดใหญ่ ก็ สิ้นฤทธิ์นะครับคล้ายๆเหมือนผีดิบ เจอ ก็เรียกอะไรเหมือน หนังผีดิบฝรั่ง เจอลิ่มไม้ตอกเข้าไปที่อกก็ จบชีวิตนะครับ ก็เป็นอันว่าไผ่ชะเลือดนะครับ พระเอกก็ช่วยนางเอกได้สำเร็จหนังก็จะจบแบบ happy ending ครับวิ่งเข้าไปหากัน นี่แหละครับ ไผ่ชะเลือดอีกหนึ่งผลงานของคุณ วิสันสันติสุชานะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง